ได้รู้ไหมอะไรอะไรที่เธอต้องทำทุกวันตื่นแต่เช้ารีบๆออกไปจะทานอะไรหรือยังฉันพอดูออกว่าเธอในขนาดไหนแต่ละวันเธอเดินออกไปจากโลกที่มันวุ่นวายไม่ว่าเธอต้องเจออะไรเธอก็ยังเดินหน้าไปถึงเธอไม่เคยบอกแต่ก็รู้ว่าเธอคงในละลาถ้าเธอต้องการใครสักคนเธอมีฉันรอคอยที่จะปลอบโยนทำไมต้องไปไหนไกล นี่ก็กลับบ้านไหมกลับมาพักใจเธอสักนิดก่อนนั่งตรงนี้เพ่งลงมาข้างๆฉันเรื่องที่เธอร้อนใจให้ระบายให้หมดบอกฉันในคืนนี้จะมีอ้อมแขนของฉันให้เธอได้พักผ่อนในมากแล้วนอนลงมาข้างๆฉันพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่หลับให้เย็นสบายคืนนี้ปล่อยให้ฉันกล่อมเธอให้หลับฝันดี
สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม RockLee อีกแล้วครับกับ Signature TV ประจำวันที่ 12 นะครับพฤศจิกายนนะครับ 2558 นั่นเองยังไงเรามาเช็คงานกันนิดนึงครับเมื่อวานเราให้ไป 3 คู่นะครับก็เป็น Liquid กับ Arcade ก่อนแล้วกันนะครับน่าจะ คู่นี้น่าจะเสมอไม่ก็เป็น Liquid ชนะนะครับ ก็ผลออกมาคือ เสมอครับผม ก็ถือว่า อันนี้ไม่ได้ไม่เสียแล้วกันนะครับ ก็ต่อมาก็ คู่ต่อไปครับ Alternate Dota ครับกับ No Logic ครับอันนี้บอกไว้เลยว่า 100% น่าจะเป็น No Logic อยู่แล้วแหละนะครับแล้วเป็น No Logic จริงๆด้วยนะครับถือว่าอ๋อค่อนข้าง โอ้วันนี้เปิดตัวมาสวยนะครับผม แล้ว Complexity Gaming กับ Liquid ครับกับ Liquid อีกนะครับโบ2 Liquid น่าจะชนะไม่ส่วนมากก็เสมอ ก็ โอ้ พระเจ้าช่วยตรงทุกคู่ครับเมื่อวานโดนทุกคู่ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเมื่อวานแม่นมากนะครับ วันนี้ข่าวน้อยครับมี4ข่าวเท่านั้นเดี๋ยวเราเช็คก่อนมีข่าวเพิ่มไหม นะครับ สักครู่นะครับขอเช็คก่อนด้วยก่อน ข่าวมี4ข่าวครับวันนี้โอเค เราจะอ่านกันแบบละเอียดเลยนะครับ LGD และ CDEC หายห่วงครับเพราะสถานกงสุลช่วยดันวีซ่าเตรียมบินสู่เยอรมันเช้าวันนี้นั่นเองนะครับในที่สุดวีซ่าของ LGD กับ CDEC ครับก็กำลังจะผ่านการอนุมัติแล้วครับเมื่อสถานกงสุลของประเทศเยอรมันครับทราบข่าวเรื่องปัญหาที่วีซ่าของผู้เล่นทั้งสองทีมถูกปฏิเสธไปครับ และเตรียมช่วยเหลืออนุมัติให้ผ่านลุล่วงมาได้นะครับโดยวีซ่าของผู้เล่นทีม LGD และ CDEC ครับมีปัญหาที่จะได้รับการอนุมัติให้ผ่าน ในเช้าวันนี้เวลา 8:30 น.นะครับ และหากทุกอย่างเป็นไปได้เรียบร้อยนะครับเขาจะต้องรีบจองตั๋วเครื่องบินบินตรงสู่แฟรงก์เฟิร์ตเมเจอร์ประเทศเยอรมันเวลา 11 โมงโดยทันทีนะครับ แต่ถึงกระนั้นแล้วนะครับยังมีหลายคนออกมาตั้งคำถามครับว่าถ้าหากทุกอย่างไม่เป็นไรตามแผนที่วางไว้ข้างต้น จะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับทั้งสองครับทางวาวจะแก้ปัญหาอย่างไรอันนี้ต้องรอติดตามการอัปเดตแล้วนะครับ ข่าวที่2ครับใครว่า Xbox Havoc หรือว่าพี่สี่เนี่ย ไม่ได้ไปแฟรงก์เฟิร์ตเมเจอร์ครับนี่พี่สี่นี่ไม่ได้หายไปไหนครับเพราะตอนนี้ RU Half ครับเชิญพี่แกไปร่วมเป็นนักวิเคราะห์ครับเกมในรายการ The Frankfurt ก็มา Frankfurt Major เรียบร้อยแล้วครับแม้จะไม่ได้เล่นเกมนะครับ แล้วนะครับแต่ยังมีหนทางให้สำหรับคนที่มีความสามารถเสมอครับ และนั่นคือสิ่งที่ RU Hub มองเห็นครับ และเมื่อพวกเขาได้เชิญ Xbox Havoc พี่ซีนะครับเรียกหลายชื่อเหลือเกินนะครับอดีต carry number one ของทีม Natus Vincere หรือว่า Navi นั่นเอง ไปเป็นนักวิเคราะห์เกมในการแข่งขัน Frankfurt Major ครับ อันนี้เป็นภาษา รัสเซียยูเครนผมอ่านไม่ออกนะครับ ถึงแม้พี่สี่จะเสียใจเรื่องของทีมครับ แต่ก็ยังไม่เสียไปซะทุกสิ่งครับ และโอกาสของพี่แกในครั้งนี้พิสูจน์ความสามารถในอีกมุมหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนครับ และนอกเหนือจากนั้นครับ นี้เป็นสิ่งที่หลายคนคิดตลกๆเหมือนกันว่านะครับ สิ่งที่แตกต่างระหว่าง ฮาวอกและนาวีในตอนนี้คือฮาวอกได้ไปเดอะแฟรงก์เฟิร์ต นะครับ แต่นาวีอดนะครับ ก็ตึงกันไปนะครับสำหรับนาวีนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตเมเจอร์ครับประกาศรายชื่อทีมรอบ group stage เรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่สุดนะครับ รายการยิ่งใหญ่มากๆแห่งปี นะครับ ที่เป็นรายการรองลงมาจาก TI เนี่ย ก็คือรายการนี้นี่เอง The Frankfurt Major นะครับ ได้ประกาศรายละเอียดรอบ group stage มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ปล่อยให้ลุ้นรอจนเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 วัน ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันเท่านั้นนะครับ โดยแม้จะมีบางทีมครับ จ้องละทิ้งโอกาสนะครับ เป็นมินิเศรษฐีทิ้งไปนะครับ ก็คือ มัน ถอนตรงถอนตัวมีปัญหาด้านวีซ่าไม่สบายสุขภาพนะครับ มีเยอะเหมือนกัน แต่ทีมที่เข้ามาแทนใหม่ก็น่าจะสร้างความสนุกและตื่นเต้นได้ไม่แพ้กันครับ โดยรอบ group stage ครับนี้มีการขยับปรับเปลี่ยนเวลาให้เข้ากับสถานการณ์มากๆครับ เพราะในรอบ group stage C และ D ถูกเลื่อนเวลาไปแข่งในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนครับ เพื่อช่วยในกรณีปัญหาการทำวีซ่าของ LGD และ eHome ครับให้เสร็จลุล่วง ส่วนคู่อื่นๆจะเริ่ม แข่งขันกันในวันที่ 13 หรือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ คู่ที่น่าดูตอนนี้เป็น OG เอ้ยกรุ๊ป A ก่อนดีกว่า เอาทุกกรุ๊ปเลย EG Fnatic Fnatic นั่นเอง Virtus Pro New B ครับกรุ๊ป B ครับ VC Gaming Uno นะครับ Vega OG กรุ๊ป C Secret Newbie Young LGD Cloud9 กรุ๊ป D ครับ eHome The Alliance CDEC แล้วก็ Mineski นั่นเอง ซึ่งเป็น รายการที่แบบค่อนข้างใหญ่เฮี้ยๆนะครับ แล้วก็ Southeast Asia เราหลุดมาเป็น Mineski นะครับ ที่ได้เข้าไป นะครับ สำหรับรูปแบบการแข่งขันนั้นคล้ายคลึงกับ TI 5 เลยครับ โดยแต่ละทีมครับจะแข่งขันกันแบบพบกันหมดครับ ทีมที่เก่งที่สุดของแต่ละกลุ่มครับ จะได้เข้าสู่รอบ Main Event ในสายบนของตารางการแข่งขันครับ และอีก 2 ทีมที่เหลือครับของทุกๆกลุ่มครับจะเข้ารอบ Main Event ในสายล่างครับ ซึ่งถึงเวลานั้นครับสายล่างจะแข่งกันแบบน็อกเอาท์ซึ่งน่าตื่นเต้นเอาแบบมาก ๆ เลยนะครับ และเมื่อเห็นทีมในแต่ละกลุ่มแล้วเพื่อนๆคิดว่ากลุ่มไหนน่าจะฟาดฟันกันแบบมันและยากที่สุดละครับสำหรับผมคิดว่าจะเป็นกรุ๊ป B สำหรับนักข่าวคิดว่าเป็นกรุ๊ป B นะครับ ผมก็คิดว่ากรุ๊ป B นะกรุ๊ป B น่าจะ เน้นๆเลยอะ OG Vega VC อะ VC OG Vega เนี่ยน่าจะแบบ เน้นๆอะอันโนนี่ผมไม่แน่ใจว่า โหดมาจากไหนเหมือนกัน นะครับ ข่าวต่อมาข่าวของ LOL มั้งครับ คาซิงครับ support จากยุโรปครับ เข้าร่วมสังกัดทีม Solo Mid นั่นเอง หลังจากที่ทีม Solo Mid ได้รับประกาศทดสอบผู้เล่นในหลายตำแหน่งครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะได้ผู้เล่น support ที่ถูกใจแล้วนะครับ ก็คือคาซิงครับ ซึ่งคาซิงครับจะเปิดเผยตัวนามออกมาจากทีม H2K ได้ไม่นานก็ถูกทาบทามนะครับ ให้มาเล่นกับทีม TSM ในทันที แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเจ้าของทีมนะครับ คุณแอนดี้นั่นเองได้บอกว่าผู้เล่นชุดนี้เป็นผู้เล่นที่จะลงแข่งสำหรับงาน IEM San Jose นะครับที่จะมาถึงเท่านั้นนะครับ และทางทีม TSM ก็ยังไม่สามารถประกาศอย่างเป็นทางการได้นะครับ ตามกฎของ LCS ครับ แต่หลังจากนี้ครับจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ทางคุณแอนดี้ครับ we have our roster for just and only IEM นะครับ ก็คือแข่งรายการนี้เท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้เซ็นสัญญาแบบผูกขาดนะครับ วันนี้ข่าวเราหมดครับ เรามาดูที่คู่กันดีกว่าว่าเราจะจัดการกันยังไงนะครับ เดี๋ยวในส่วนของ Frankfurt Major เนี่ยผม ว่าจะเอามา ถ้าผมมาพากเนี่ย จะมีคนดูปะวะ อีก2วัน พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้ก็ได้ดูแล้วนี่หว่า1 day 5ชั่วโมง1 day เข้าประมาณ5 โมงเย็นเองอะเวก้า OG อะ เออ เอาไหมผมพากให้ไหมไม่ถึงแล้วมั้ง ไม่ถึง1 day 5ชั่วโมงละ1 day 4ชั่วโมงแล้วอ่ะ ประมาณเกือบ5 โมงเย็นอ่ะ ดูไหมพรุ่งนี้ผมพากให้ดีกว่า น่าจะสนุกอ่ะ ตอนแรกจะเล่น Evil Within อ่ะ แต่น่าจะรายการนี้มันใหญ่มากเลยอ่ะ น่าจะรายการนี้น่าจะต้องพากมาก่อนมั้ง ผมเลือกเวก้า OG น่าจะมันกว่า นะ แต่ วันนี้ครับเรามี3คู่ นะครับ วันนี้เรามี3คู่ ขออนุญาต3คู่เลยแล้วกัน โชว์ความเจ๋งกาจเก่งกาจของตัวเอง นะครับ คู่แรก Empire Dota กับ Liquid ครับ ซึ่งเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะ สูสีมาก โบ5แต่โบ5ผมว่า Liquid ชนะอยู่แล้วแหละ แต่ Empire มีสิทธิ์ที่จะชนะสูงนะครับ ชาวสวนเนี่ย ถ้า ต้องการจะลุ้นรับความเสี่ยงนะครับ สามารถเล่น Empire ได้นะครับ เพราะคู่นี้ ยังไงต้องมีประมาณ 3-1 3-2 แน่ๆ ไม่มี 3-0 หรอกผมว่า นะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นการพลิกกลับของ Empire เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะ Empire ก็ไม่ใช่กระจอกหรือหมูๆนะครับ คู่ที่2 Pro Dota กับ Arcade ครับ คู่นี้เป็นคู่ที่อยู่ใน ชนชั้นกลางมากๆนะครับ ในโบ3แต่ผมว่า ช่วงฟอร์มล่าสุดเนี่ย น่าจะเป็น Arcade นะครับ น่าจะมานะครับ ผมว่า Arcade แหละ น่าจะมาได้ดีเลยแหละ นะครับ แล้วก็ ต่อมาครับ โคเอลกับ อีวูฟ คู่นี้มีคนบอกกันผมมากๆเลยว่า อีวูฟ เนี่ยชนะแน่นอน แต่ผมว่า โคเอลเนี่ย ไม่ใช่กระจอกกระจอกนะเว้ย และแถมยัง ไม่รู้ว่าจะเอา stand-in ที่ไหนมาลงอีก คู่นี้สวนดีกว่า คู่นี้โคเอล ผมว่าโคเอล เอางี้ดีกว่า เพราะยังไงอ่ะเรากินแหนกับ Empire Liquid อยู่แล้ว โอ้ Empire Liquid ก็ไม่กินแหน คู่วันนี้ยากมากครับ วันนี้ยากมาก ยากมากจริงๆ ยากมาก ยากมากเลยครับ พูดไม่ถูกเลย ยากมาก เอาเป็น Liquid Arcade โคเอล แล้วกัน ค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับ ในการถ่ายวันนี้ ยากมาก ก็เป็น Liquid Arcade โคเอล แล้วกัน ถูกไม่ถูกยังไงพรุ่งนี้เที่ยงมาเช็คข่าวกันแล้วกันนะครับ วันนี้ 3 ทุ่มตรง แป๊บหนึ่งดูตารางให้ก่อน น่าจะมี Signature Trust แข่งนะครับ แป๊บหนึ่ง วันนี้ 3 ทุ่มตรงครับ รายการ ALT Dota 2 Tournament ครับ ตอน 3 ทุ่มครับ ดูหลอบครับ แข่งกับทีมดูหลอบ ไม่รู้ทีมจากประเทศอะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาข้อมูลให้ก่อนนะครับ เป็นโบหนึ่งนะครับ ตอน 3 ทุ่มตรงเพื่อนๆจะมาก็รีบมานะครับ มาเลทไม่ได้นะครับ รอบนี้ นะครับ ยังไงวันนี้ข่าวจบลงไปแล้ว ตอน1ทุ่มไอ้3ทุ่มตรงมีนัดกับผม RockLee นะครับ กับรายการ ALT นะครับ Dota 2 Tournament นะครับ ยังไงตอนนี้ไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอน 3 ทุ่มตรงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเจออะไรผมก่อนหน้านี้ไปอยู่ใน stream ทามงทามาสอะไรว่ากันหรือเปล่านะครับยังไงว่ากันอีกที ยังไงขอบคุณ เพื่อนๆที่สนับสนุนด้วยเมื่อวานเล่นเกมไปไม่ได้ใส่เครดิตให้คุณคุโรซากิขอโทษคุณคุโรซากิด้วยนะครับแต่วันนี้ผม RockLee ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันในวันข้างหน้านะครับ มีความสุขมากๆ 3 ทุ่มตรงบ๊ายบายเจอกัน